มาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยเที่ยวนี้มาดูซิว่าไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เห็นไม่สั่งมาหงขากูยกอาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบนต่างคนต่างปิดคุณราชนาวีลงน้ำสีน้ำเงินวันนี้ต้องไปเจอกับสาวสวยเมืองวารินดาบีเป็ดของเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองทีนั่นคือเมืองอุบลใส่กันมาเยอะที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มจะลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เต็มทีบนวิ่งกันมาที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแกว่งหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแกว่งเริ่มจะลงแรงแสงมาแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องครับจับตาดูดีครับคู่นี้อย่ากระพริบตากันแล้วกันขุนราชนาวีอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินสาวสวยเมืองวารินอยู่ในน้ำสีแดงใส่กันมาแบบแรงๆเลยครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไฟเป็นไฟใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
แม่รู้ว่าคึมฟ้าคึมฝนมืดฟ้าบดินฟ้าสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนกันออกมาด้วยแรงงานสัดกันมาแบบแรงเต็มสปีดสุดขีดแห่งความแรงไม่ธรรมดาใครจะแซงก่อนใครเอาละท่านผู้ชมมาถึงเส้นนี้ที่ไรนักพากหัวใจจะวายตายทุกทีเริ่มขยับขยี้เริ่มปี้กันแล้วว่าไงขุนราชนาวีเริ่มชิงนี้เริ่มชิงนี้สาวสวยแล้วเบียดเจจะมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยพี่น้องจับตาดูจะได้จงขุนแล้วนี่เรากันแต่บอกว่า มายอมสาวสวยแล้วน้ำสีแดงบนโค้งจุดนี้กอดขอกันไปที่มีเท่าไหร่ใช่ไหมโค้งกินที่มีน้ำมีแล้วมีใส่คนจะไปอยู่คุณแล้วที่เราหลังมีเท่าไหร่จะมาตู้หน้าตัวเราที่โค้งจุดนี้อีกประมาณ100 เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยที่ไข่จะเดินสร้างกันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยเอาละว่าจะหนีก็หนีไม่ได้จะชะลอก็ชะลอไม่อยู่เพราะว่าทั้งหมดทั้งสองกำลังบดมีดหนีจากกระชากแรงแสงมาขุนราชนาวีพยายามจะหนีออกมาแต่สาวสวยเมืองวารินพยายามเปิดตัวหนีมาสาวสวยเมืองวารินหนีสาวสวยเมืองวารินและในสุดท้ายพยายามปลดเกียร์ว่างทางพายไหลมือและสุดท้ายก็ปล่อยเรือไหล ไหล ไหล และสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ข
คือว่านัดนั่งมาหันมาดีเศร้า
ออนุญาตบาดฟังผู้ใดไหลเกินมั้งหัน
ไม่หนูก็ไหลเกิน
โอ้ยไม่พ่อยกพระบาทนี่แม่ไหลเกิน
หนูชอบ